ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่านยอดนิยมอีกจักชนิดครับ นี่ก็คือว่านไม้ดีดครับ ผมก็พยายามหาต้นที่ตรงกับตำราที่บันทึกไว้ให้พี่น้องเบิ่งที่สุดแล้วครับ ครับก็ถือว่าลักษณะของเพิ่นครับก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับเพิ่นก็มีความโดดเด่น บ่ว่าด้านหน้าใบครับแล้วก็หลังใบเนาะครับเพิ่นมีความโดดเด่นให้เราเห็นครับ แต่ว่าก็จัดว่าเป็นว่านที่มีการถกเถียงกันหลายครับว่านในตระกูลทิพยเนตรเนาะครับ ที่สำคัญก็คือลักษณะของเพิ่นก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับ ครับเรามาเบิ่งลักษณะของเพิ่นครับ ในตำราเพิ่นก็ได้เปรียบใบของเพิ่นไว้ครับ ก็คือ มีใบคล้ายกับขมิ้นอ้อยนะครับ แล้วก็ลักษณะต้นและก็หัวนี่ก็เปรียบไว้คล้ายกับกระทือแล้วครับ ครับสำหรับส่วนหน้าใบครับ หน้าใบของเพิ่นก็ถือว่าสิมีลายให้เราเห็นเนาะครับ มีลายโดยชัดเจนครับ แล้วก็ลักษณะใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะใบที่ใหญ่ครับ ส่วนด้านหลังใบของเพิ่นหรือว่าท้องใบครับก็สิมีสีม่วงอมแดงเนาะครับ หรือว่า สิมีสีม่วงอมน้ำตาล แบบชัดเจนแบบที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ ครับนี่ก็คือด้านหลังใบของเพิ่นครับ สิมีสีม่วงอมน้ำตาลแบบชัดเจนนะครับ ครับส่วนลำต้นครับลำต้นของเพิ่นหรือว่าโคนต้นครับเพิ่นก็สิมีสีแดงคล้ายกันครับกับใบของเพิ่นนะครับ กับท้องใบครับ โคนต้นของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็น สีม่วงอม น้ำตาลครับ หรือว่าสีม่วงอมแดงนั่นเองเนาะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงกันครับสำหรับว่านชนิดนี้นะครับ ช่วงเวลาที่เพิ่นขึ้นมาใหม่ๆครับเพิ่นก็สิมีการแดงจัดจักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นเริ่มแก่ลงไปครับก็สิมีสีเขียวให้เราเห็นนำเนาะครับสำหรับต้นของเพิ่นครับ ก็ถือว่าเป็นว่านที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นสีของเพิ่นครับ นี่ก็คือส่วนโคนต้นหรือว่าลำต้นของเพิ่นครับ ครับสำหรับหัวครับหัวตำราเพิ่นก็ได้เปรียบเทียบหัวของเพิ่นไว้เนาะครับ ก็มีลักษณะหัวที่คล้ายกับกระทือครับ แล้วก็สิมีเนื้อในหัวเป็นสีขาวครับ มีกลิ่นหอมเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ ก็จัดว่าเป็นว่านที่เด่นทางด้านสมุนไพรครับสำหรับว่านไม้ดีดนะครับ ก็คือ เป็นสมุนไพรรักษาเกี่ยวกับโรคทางตาโดยเฉพาะครับบ่ว่าสิเป็นตาแดงตาต้อตามัวเนาะครับ หรือว่าตาแฉะพวกริดสีดวงตาต่างๆครับ ตาต้อตาฟางครับ เป็นสมุนไพรรักษาดวงตาโดยเฉพาะครับ แต่ว่าก็ให้ ทางแพทย์ทางด้านสมุนไพรเพิ่นให้ใช้ครับสำหรับ การนำไปใช้เนาะครับเราบ่ควรนำไปใช้โดย ที่เฮาบ่รู้จักโดยแท้จริงครับ เพราะว่าดวงตาก็ถือว่าเป็นที่สำคัญครับ เฮาบ่ควรนำไปใช้โดยพลการเนาะครับ ครับพี่น้องก็ได้เบิ่งลักษณะของเพิ่นไปแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามครับสำหรับต้นของเพิ่นเนาะครับบ่ว่าสิเป็นใบหรือว่าต้นก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ดีครับ แต่ว่าก็บ่ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งหัวเนาะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ถืออุปกรณ์มานำครับ พอดีคลิปนี้ก็บ่ได้ตั้งใจมาเข้าป่าครับ เพิ่นอยู่ริมทาง อยู่บริเวณที่ผมเคยถ่ายว่านทิพเนตรให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ก็เลยบ่ได้เตรียมการมานำครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ